ดินเชื่อว่าพราวไหมจะมีชีวิตรอดปลอดภัยจากปรางทอง และเหตุการณ์ที่จะเป็นตัวพลิกนะครับที่ทำให้พราวไหมหันกลับมาฟังมามองพี่สาวพี่เหมือนแพรเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับ ความจริงที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยถูกฆาตกรรม โดยมีปรางทองเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดครับ และความจริงของพี่เหมือนแพร ว่าโดนปรางทองหลอก โดนกระทำอย่างไรบ้าง เขาต้องสู้กับอะไรบ้าง จริง ๆ แล้วครอบครัวพังเพราะปรางทอง และที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันก็มีเหตุผลที่ต้องทำและทำเพื่อครอบครัวเพื่อพราวไหมครับ ดินเชื่อว่าจุดนี้แหละที่มันจะเป็นจุดพลิก แล้วมันจะเป็นวันที่พราวไหมเมื่อกำแพงมันได้พังทลายลงมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นวันที่เขาดีใจ ขอโทษ อาจจะได้กอดดีใจที่ได้พี่สาวเหมือนแพรกลับคืนมาครับ และเช่นเดียวกันครับดินเชื่อว่าเหมือนแพรก็จะโคตรดีใจสุดๆเลย ที่ได้น้องสาวได้พราวไหมกลับคืน